มาครับ Shopee Candy ด่านที่ 946 ก่อนแล้วนะครับ 32 พิซซ่ากับ 55 บล็อกใสที่ต้องการให้มา 21 มูฟนะครับผม มองหา item พิเศษก่อนนะครับ ไม่เจอก็ทำลาย candy ที่ติดกับ พิซซ่านะครับ เพิ่มจำนวน candy อย่าลืมทำลาย บล็อกใสกันด้วยนะครับ ลุ้นกงจักรหลากสีนะครับ โอ้โห เดี๋ยว เห็นสีส้มแนวตั้งไหมครับ โอเค ได้กงจักรหลากสีมา1ตัว1ลูกนะครับผม เป็นตัวช่วยเสริมของเรา คราวนี้เราต้องหาไอเทมพิเศษ มาผสมพันธุ์กับกงจักรหลากสีของเราให้ได้ มาแล้วครับ เอากงจักรหลากสีอีก1ลูกแล้วกันโอ้โห ถ้ากงจักรหลากสีกับกงจักรหลากสีมาเจอกันแล้วครับ โอ้โห ผิดคาดนะครับผม ถ้างานไล่เก็บสีฟ้าไปก่อนเลยแล้วกัน เอ้า ปลาน้อยมา ปลาน้อยมา จรวดมา5มูฟที่เหลือนะครับปลาน้อยมา จัดไป เหลืออีก8บล็อกใส่ครับตอนนี้3บล็อกใส่ที่เหลือ โอ้โห กับมูฟสุดท้ายกันแล้ว โอ้โหนี่แค่3บล็อกใส่นะครับยาวไป หน้านี้ ถูกใจกรรมการได้หัวใจมา1ดวงนะครับ32พิซซ่า55บล็อกใสกับด่านที่4เอ้ยด่านที่946รอบที่2นะครับผมจรวดมา
ดีงาม เลิศอ่ะ เลิศอ่ะ เลิศอ่ะ
ระเบิดมา
ดีงาม
ระเบิดมาอีกครับโอ้โห
เลิศอ่ะ เลิศอ่ะ สุดยอด
5พิซซ่านะครับกับ7บล็อกใสกับ8มูฟที่เหลือครับตอนนี้ ลุ้นกงจากหลักสีนะครับ
สุดๆไปเลยอ่ะ
ได้มาแล้วนะครับกงจากหลักสี
เลิศอ่ะ
เราจะวางระเบิดรอบเมืองกันนะครับ จัดดอกนี้ไปก่อนนะครับ
เลิศอ่ะ
โอ้ยังติดพิซซ่าอยู่อีกนะ จัดพิซซ่าไปอีก1ดอกก่อน เหลือ4มูฟ วางระเบิดรอบเมืองไปเลย ภารกิจติดดาวผ่านไปแล้วนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ จริงๆแล้วไม่ยากนะครับไอเทมเยอะอยู่แต่ต้องพยายาม สร้าง candy ให้ได้เยอะๆนะครับ ทำลายพิซซ่าก่อน3ดาวไหม
สุดๆไปเลยอ่ะ
โอ้โหได้แค่2ดาวนะครับ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม